ในเดือนมิถุนายนนี้ครับเวลาเดินไปไหนมาไหนสิ่งที่หลายคนน่าจะเห็นเลยนะครับนั่นก็คือธงสีรุ้งครับหรือการตกแต่งประดับอาคารด้วยสีรุ้งประกอบกับคำว่า Pride ซึ่งสิ่งนี้นะครับสะท้อนถึงการต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนของชาว LGBTQ+ แม้การจัดงาน Pride ครับจะเป็นสิ่งที่หลายคนเริ่มคุ้นเคยกันบ้างแล้วเพราะมีการจัดกันมาหลายปีและมีหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนให้การโปรโมทและสนับสนุนอย่างต่อเนื่องหลายคนก็อาจจะยังไม่รู้ครับว่างาน Pride มีที่มาอย่างไรและทำไมต้องจัดในเดือนมิถุนายนและทำไมถึงมีความสำคัญมาจนถึงปัจจุบันวันนี้ครับ The Briefer จะพาทุกคนไปไขคำตอบกันนะครับแต่ก่อนจะไปชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปอนและทีม Spotlight ด้วยนะครับ จากรูปแบบการจัดงาน Pride ในปัจจุบันครับหลายคนก็อาจจะมองว่างาน Pride เป็นงานเฉลิมฉลองเป็นเพียงงานเดินขบวนพาเหรดที่ให้เหล่า LGBTQ+ มาเดินบนท้องถนนเพื่อแสดงความหลากหลายแต่แท้จริงแล้วเช่นเดียวกับการต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนด้านอื่นๆ Pride Month ครับเริ่มต้นจากการเดินขบวนประท้วงเดินขบวนปะทะกับผู้มีอิทธิพลเพื่อเรียกร้องสิทธิเท่าเทียมให้กับตนเองงาน Pride จัดขึ้นเป็นครั้งแรกในวันที่ ยี่สิบแปด เดือนมิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ในสหรัฐเพื่อเป็นการรำลึกและสานต่อการต่อสู้ในเหตุจลาจลสโตนวอลล์ซึ่งเกิดขึ้นในวันเดียวกันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า หรือ หนึ่ง ปีก่อนหน้าในสมัยนั้นผู้ที่มีรสนิยมและการแสดงออกทางเพศที่ไม่ตรงกับค่านิยมเดิมของสังคมไม่ว่าจะเป็นเกย์ เลสเบี้ยน ไบเซ็กชวล ทรานเซ็กชวล ถูกเหยียดหยามและกดดันด้วยกฎหมายดั้งเดิมต่างๆมากมายเช่นกฎหมายที่บังคับให้ทุกคนแต่งกายตามเพศสภาพแต่กำเนิดดังนั้นตำรวจและบุคคลที่ใช้กฎหมายในขณะนั้นจึงมักเข้าไปสุ่มบุกตรวจและจับกุมคนในสถานที่ที่ชาว LGBTQ+ รวมตัวกันอยู่ทั้งที่จริงๆแล้วชาว LGBTQ+ แค่ไปพบปะสังสรรค์กันเพียงเท่านั้นแต่ด้วยความที่ไม่อยากมีปัญหากับตำรวจหรือเจ็บตัวก่อนหน้านี้ถึงจะถูกบุกจับแต่ก็ไม่มีใครลุกขึ้นโต้ตอบอะไรรุนแรง จนกระทั่งเช้าวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ที่สโตนวอลล์ที่คนในบาร์ตัดสินใจสู้และขัดขืนการจับกุมตำรวจจนลุกลามกลายเป็นการจลาจลเดินขบวนเป็นเวลา หก วันเพื่อเรียกร้องสิทธิในการใช้ชีวิตโดยที่ไม่ถูกคุกคามซึ่งเป็นการจุดประกายการต่อสู้เพื่อเรียกร้องสิทธิความเท่าเทียมของชาว LGBTQ+ ในสมัยใหม่ และเพื่อเป็นการรำลึกถึงความกล้าหาญของชาว LGBTQ+ ที่กล้าลุกขึ้นมาต่อสู้และเสี่ยงชีวิตเพื่อสิทธิ์ของตัวเองในวันนั้นนักเคลื่อนไหวและกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศก็ได้มีการจัดการเดินขบวนเพื่อเรียกร้องสิทธิ์ให้แก่ชาว LGBTQ+ เป็นประจำทุกปีในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือความภาคภูมิใจและความพึงพอใจในการเป็นตัวเอง ไม่ปล่อยให้กฎเกณฑ์สังคมแคบๆ มาทำให้เรารู้สึกว่าแปลก ด้อยกว่า ไม่สมควรได้รับสิทธิ์ที่เท่าเทียมเหมือนคนอื่นๆ ในช่วงแรกการเดินขบวนไพรด์อยู่ในเมืองใหญ่ในสหรัฐ เช่น นิวยอร์ก ชิคาโก และแคลิฟอร์เนีย และจัดขึ้นภายในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนเท่านั้น ก่อนที่การรายงานของสื่อและการประชาสัมพันธ์ จะทำให้การจัดงานไพรด์ขยายไปในเมืองเล็กๆในสหรัฐ และมีอิทธิพลในทางการเมืองมากขึ้น จนประธานาธิบดีบิลคลินตันประกาศให้ทั้งเดือนมิถุนายนเป็น Pride Month ในปี สองพัน ซึ่งทำให้งานไพรด์ขยายจากการเดินขบวนวันเดียวเป็นการเดินเฉลิมฉลองทั้งเดือน ทำให้งานไพรด์เป็นที่รู้จักครับ และการเดินเฉลิมฉลองเป็นเครื่องมือที่ชาว LGBTQ พลัส ใช้ในการเรียกร้องสิทธิ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศที่ความหลากหลายทางเพศเป็นค่านิยมที่ผิด และเป็นการผิดกฎหมายร้ายแรง นี่ทำให้เมื่อเวลาผ่านไปงานไพรด์กลายเป็นการเรียกร้องสิทธิ์ที่มีความหลากหลาย มีความเป็นสากล และมีการโอบรับวัฒนธรรมที่มีความแตกต่างมากขึ้นครับ และที่สำคัญเป็นการแสดงพลังและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันหรือ solidarity ของกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศ ที่พร้อมจะออกมาเรียกร้องสิทธิ์ให้กับชาว LGBTQ พลัส หรือกลุ่มคนชายขอบอื่นๆที่ถูกเหยียดหยามทั่วโลก ไม่ใช่เพียงแค่ในพื้นที่หรือในประเทศที่ชาว LGBTQ พลัส ได้รับการยอมรับพอสมควรแล้วดังนั้นเมื่อดูจากที่มาของงานไพรด์จะเห็นได้ว่างานไพรด์ไม่ได้เป็นเพียงแค่งานรื่นเริงที่เปิดโอกาสให้ชาว LGBTQ พลัส ออกมาแต่งตัวเดินขบวนสวยๆให้คนชม หรือเป็นโอกาสให้บริษัทห้างร้านนายทุนต่างๆ ออกสินค้ามาขายเพื่อหาผลกำไร หรือออกแคมเปญทำ ซี เอส อาร์ สร้างภาพให้กับองค์กรตัวเองว่าเป็นองค์กรที่สนับสนุนความเท่าเทียม ทั้งที่ความจริงอาจจะไม่ได้ตระหนักถึงสิทธิ์ของชาว LGBTQ พลัส อย่างแท้จริง ปล่อยให้มีการเหยียดเพศในที่ทำงาน หรือริดรอนสิทธิ์ของแรงงาน ทั้งที่ใช่และไม่ใช่ชาว LGBTQ พลัส อยู่ แต่งานไพรด์คือการประท้วง คือการประกาศให้สังคมรู้ว่าชาว LGBTQ พลัส มีตัวตน มีความเป็นมนุษย์ที่สมควรจะได้รับสิทธิ์ในการใช้ชีวิต ประกอบอาชีพ และแสดงออกอย่างเท่าเทียมกับผู้ที่มีเพศสภาพ และรสนิยมทางเพศตรงตามค่านิยมดั้งเดิม และการเดินขบวนประท้วงหรืองานไพรด์ยังมีความจำเป็นอยู่ในฐานะเครื่องมือเรียกร้องสิทธิ์ จนกว่าชาว LGBTQ พลัส จะเกิดมามีชีวิตเป็นของตัวเอง และมีสิทธิเสรีภาพในการเป็นตัวเองอย่างเต็มที่ครับ